ท่านทั้งหลาย
เรื่องราวต่างๆของจุไล ขอได้โปรดทราบว่าเป็นนิทาน อย่าถือว่าเป็นเรื่องจริงจัง ก็มาคุยกันต่อไป ในเมื่อจุไล ไปกับพระ และพระท่านก็แนะนำให้รู้จักสถานี หมายถึงว่ากล้องส่องทางไกลส่องมนุษย์โลก แต่ว่าจุไลเองก็ยังไม่ทราบ ว่าเป็นมนุษย์ชาวโลกชมพูธรรม หรือว่าเป็นมนุษย์ในโลกพระจันทร์ธรรม เธอก็มาลำพึงในใจว่านี่เรามาคนเดียว พระท่านก็นำมาแล้วก็ไม่ได้ชวนใครมาด้วย ถ้ารู้ตัวอยู่ก่อนก็จะชวนคุณแม่มาด้วย แต่ว่ามองดูคุณแม่เห็นนั่งสงบ มีอารมณ์สงัด มองดูพี่คนหนึ่งนั่นคือคุณป้าน้อยนามสกุลการดา สำหรับชื่อในบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้อ่าน ได้โปรดทราบว่าไม่มีเจตนาจะนำใครมาเป็นตัวนิทานตัวเรื่องและนิทาน เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นและนามสกุลที่ตั้งขึ้น ถ้าบังเอิญไปชนกับชื่อของใครนามสกุลของใครเข้าก็ขอจะโปรดอภัยด้วย ไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่น ก็เริ่มความว่ามันมองเห็นป้าน้อย ก็คิดในใจว่าถ้าบารมีของพระมีความเข้มข้น และไม่เกินวิสัยที่จะสงเคราะห์ได้ขอให้ป้าน้อยขึ้นมาที่นี่ เพียงคิดเท่านี้ก็ปรากฏมีแสงสว่าง เป็นสายหกสีพุ่งลงมาที่ป้าน้อย และป้าน้อยก็ลอยขึ้นไปตามแสง ก็เป็นว่าป้าน้อยนามสกุลกันดา จุไลก็พบด้วยเป็นเพื่อนคุยกัน ในเมื่อพระท่านกำลังจะพาไปสถานที่อื่น จุไลก็ถามป้าน้อยว่าป้า เคยมาที่นี่ไหม ป้าน้อยก็บอกว่าป้าไม่เคยมาจ้ะ จุไลก็ชี้ดูว่าป้าดูอะไรนี่แน่ ลูกตาไหลตาเยอะเชียว ส่องมายังโลกชมพูที่เราอยู่ แล้วก็มีจอข้างหลังเยอะ เห็นโลกเห็นภาพโลกชมพูชัดเจนใครจะไปใครจะมาไปไหนมาไหนเห็นชัดหมด ป้าน้อยก็มือไปจับจับ ป้าน้อยเป็นผู้ใหญ่ อายุประมาณเห็นจะหกเป็นหกสิบกว่าหรือเจ็ดสิบ ก็เป็นว่าไปจับไปจับมาก็ไปขยับจับปุ่มอะไรเข้าก็ไม่ทราบ ภาพนั้นก็มีการเคลื่อนไหวหมายความดูภาพจุดนี้แล้วเห็นจุดโน้นได้เห็นจุดโน้นได้ ตามปุ่มต่างๆ ป้าน้อยมองดูแล้วก็บอกจุไลว่าของอัศจรรย์จริงนะ แต่ความจริงมันก็ไม่แปลกมากนัก เพราะว่าเวลานี้ชาวโลกมนุษย์เราชาวโลกชมพู เขาไปดวงจันทร์เขาไปดวงอังคารกันคนในโลกชมพูก็สามารถเห็นภาพได้ทุกคนถ้าดูโทรทัศน์ แล้วเขาสามารถจะพูดกันได้ฉะนั้นสถานีนี้จะเป็นใครทำไม่สำคัญ แต่ว่าป้าน้อยมองไปมองมา ป้าน้อยบอกจุไลหลานรัก ลูกหลานเห็นภาพเป็นเงาเงาไหม จุไลก็บอกว่าไม่เห็นเจ้าค่ะคุณป้า ป้าน้อยก็บอกว่าป้าเห็นเงาเงาเงาของคนจมูกโด่งโด่ง จุไลก็บอกว่าเหมือนกับภาพตรงนี้ไหมก็ชี้ไปที่มุมสถานี เป็นภาพเล็กๆป้าน้อยก็บอกว่าใช่เหมือนกันเป็นคนจมูกโด่งๆ เข้าใจว่าอย่าเป็นฝรั่ง พระท่านก็ยิ้ม ท่านก็บอกว่าน้อยเอ้ย ชาวโลกนี้เขาไม่มีฝรั่งไม่มีคนไทยไม่มีลาวไม่มีเจ๊กนะ เรื่องความว่าป้าน้อยก็ยังไม่ทราบชาวโลกไหนทำกันพระท่านก็บอกว่าน้อย แล้วหลานจุไล ไปกับหลวงปู่ หลวงปู่จะพาเดินไปเดินเบาๆค่อยๆเดินนะ ไปแล้วก็ดูซ้ายดูขวา ว่ามันจะมีอะไรบ้าง ในเมื่อจุไลกับป้าน้อยเดินเคียงคู่กันไปพระนำหน้า ก็มองทางซ้ายมองทางขวาสายตากวาดมาในที่ต่างๆ มาดูทางด้านขวาก็ปรากฏว่า มีปุ่มโลหะ ตั้งอยู่หลายๆปุ่ม แล้วก็ถามกราบทูลถามพระท่านว่าปุ่มทั้งหลายเหล่านั้นเป็นอะไร ท่านก็บอกว่าเป็นสถานีย่อยๆของแต่ละคนเขาทำไว้ คือทั้งนี้ทั้งหมดเขาอยากจะดูความความเคลื่อนไหวของโลกชมพู ป้าน้อยก็กราบทูลนั้นว่าถ้าอย่างนั้น ปุ่มทั้งหลายเหล่านี้ชาวโลกพระจันทร์ทำและชาวโลกชมพูทำ ท่านก็ยิ้มเฉยๆท่านไม่บอก ท่านดูไปทางซ้าย ก็ปรากฏว่ามีภาพคล้ายๆเรือ จะเป็นเรือบินก็ไม่ใช่ภาพไม่ค่อยจะเหมือนกัน หัวมันป้านๆ แต่มีสภาพคล้ายๆกับเครื่องอะไรไอพ่น แต่หางและหัวไม่เหมือนเครื่องไอพ่นมนุษย์โลก ก็ถามท่านป้าน้อยก็ถามพระท่านว่า ไอ้นั่นเป็นเรือใช่ไหมท่านก็ตอบว่าใช่ ถามเมื่อถามว่าเรืออะไรท่านก็บอกเรือบิน ถามว่าบินไปไหนท่านก็บอกว่าบินไปโลกชมพู ก็ถามได้ว่าจุดที่เขาจะไปตรงไหนเขาก็ชี้จุด ไปจุดเขตของคนจมูกโด่ง คนจมูกฟีบอย่างชาว เอเชียนี่เขาไม่ลงมา เพราะว่าชาวเอเชียยังมีความฉลาดไม่พอเท่าเขา แต่ชาวจมูกโด่งๆอันนี้รู้สึกเขาฉลาดมากเขาสนใจความฉลาดของชาวเอเชีย จุไรจึงกราบเรียนได้ว่าหลวงปู่เจ้าคะ จะไปชมเรือได้ไหม ท่านก็บอกว่าได้ จึงพากันเลี้ยวซ้ายเดินไปนิดเดียวก็ถึงเรือ เข้าไปในเรือแล้วปรากฏว่าไม่มีคนอีก คนสักคนก็ไม่มี ร่องรอยของคนก็ไม่มี แต่ปรากฏทุกสิ่งทุกอย่างทำความสะอาดเรียบร้อยหมด เก็บกำไว้อย่างดีปิดมิดชิด แต่ว่าฝาเปิดฝาประตูเปิดตามปกติก็ปิดสนิท แต่ว่าพอพระท่านเอามือเข้าไปแตะประตูก็เลื่อนออก ไม่ใช่ดึงออกประตูเลื่อนออกเอง จึงพาเข้าไปชมในเรือไม่มีอะไรเป็นอาวุธ ที่นั่งเรียบร้อยไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนอนก็ได้ที่นั่งกว้างขวางทางเดินก็กว้างขวาง แต่สิ่งที่ประหลาดที่สุดก็คือไม่มีส้วม แล้วก็มีจุดจุดหนึ่ง มีกล่องคล้ายๆกล่องแก้วแต่แข็งมากอาจจะเป็นเหล็กใส เก็บยาแบบแคปซูลแคปซูลไว้เยอะ เขาเขียนหนังสือไว้พระท่านก็อ่าน ท่านก็บอกว่านั่นเป็นยายาที่เป็นอาหาร คนทุกคนถ้าไปกับยานพาหนะอันนี้จะไปไกลแสนไกลที่ไหนก็ตาม วันหนึ่งจะกินยาแค่เม็ดเดียวจะสามารถส่งร่างกายได้ก็มีกำลังดี อะไรเธอก็กราบทูลหลวงปู่ว่าถ้าอย่างนั้น หนูอยากจะได้บ้างจะเอาได้ไหม ท่านก็บอกว่าเป็นอทินนาทานเจ้าของเขายังถือว่าเป็นของเขาอยู่ เขาไม่ได้ทิ้ง เขาเก็บไว้มิดชิดอย่างนี้ แล้วก็เรือเขาก็ปิดสนิทแล้วเราเข้ามาด้วยปาฏิหาริย์ เอาของเขาไม่ได้ ก็ความเราสองคนน้องป้าหลานก็ต่างคนต่าง เสียนึกเสียดายอยากจะได้ยา แต่ก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกไม่กล้าแสดงกิริยาเพราะเกรงใจพระท่าน พระท่านก็บอกว่าไปกันดีกว่าไปข้างหน้าจะพบอะไรดีกว่านี้ เดินกันไปสักครู่เดียวคือประเดี๋ยวเดียว ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีแต่มาไกลมาก เป็นการเดินแบบลอยขานั้นรู้สึกว่าก้าวไปก้าวมาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาแต่ไม่เร็วจัด ก้าวช้าๆแต่รู้สึกว่าเร็วมาก ก็ไปพบสถานีประหลาดอีกสถานีหนึ่ง สถานีนี้มีสภาพเป็นเงาคล้ายๆกระจกทั้งสี่ด้าน แต่ได้ว่าไม่มีลูกตาส่อง มีความใหญ่โตน้อยกว่าสถานีอื่นสมัยนี้ก่อน ความใหญ่โตของสถานีนี้ก็มีความยาวประมาณแปดเมตร กว้างประมาณห้าเมตร สูงประมาณเจ็ดเมตรเหมือนกัน อีกด้านหนึ่งของสถานีก็มีจอเยอะเออจอเยอะ จอดูเห็นหมดเหมือนกันดูโลกมนุษย์ชมพูทวีป หรือว่าโลกชมพูเห็นหมดทุกอย่างการเคลื่อนไหวทุกอย่างเห็นหมด ป้าน้อยก็เป็นคนซน มือก็แย่ตรงนั้นแย่ตรงนี้ก็ปรากฏผล ปรากฏผลว่าพอแย่ปั๊บมันก็ย้ายที่มอง ที่มองต่างๆตามจุดต่างมันจะมีปุ่มสำหรับบังคับให้ที่นี่มองจุดนั้นขึ้นออกขึ้นจอนี้ เมื่อกดปุ่มนี้ขึ้นจอนั้น แล้วก็ย้ายปั๊บไอ้จอนั่นแหละจะย้ายที่เคลื่อนไหวไปได้ คล้ายๆกับหน้ากล้องสาย แต่ว่าสภาพของกล้องไม่มี ป้าน้อยก็ดีจุไลก็ดีก็แปลกใจพระท่านก็บอกว่า ลูกและหลานรัก สถานีนี้ถึงแม้ว่าจะเล็กกว่าสถานีก่อน ก็มีอานุภาพมากกว่าสถานีก่อนมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า สถานีนี้นอกจากจะดูโลกชมพูได้แล้ว การเคลื่อนไหวต่างๆของโลกชมพูจะเป็นจุดไหนก็ตามตามที่เขาต้องการเขาจะทราบหมด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งของที่เก็บไว้ในในในตึกในรามในตู้ ถ้าเขาต้องการจะเห็นเขาก็เห็นภาพได้ด้วยอัศจรรย์มาก นอกจากการดูภาพได้แล้วก็ยังมีสิ่งอัศจรรย์คืออาวุธสำคัญ คำว่าอาวุธนี้ไม่ใช่อาวุธทำลายคนอื่น แต่ว่าเป็นการทำลายอาวุธที่จะมามาทำอันตรายประเทศของเขา ป้าน้อยคันปากทนไม่ไหว กราบเรียนว่าคำว่าประเทศของเขาว่าเขาชื่อประเทศอะไรเจ้าค่ะ ท่านก็ยิ้ม แล้วท่านก็ตอบว่า ชื่อประเทศที่ฉันไม่บอก นี่ก็หมายความประเทศนั้นชื่อว่าท่านไม่บอกก็คือไม่บอกประเทศให้ ป้าน้อยก็ถามต่อไปว่าประเทศที่ทำเจ้าของเขาอยู่เมืองโลกชมพูหรือโลกพระจันทร์ ท่านก็ตอบว่าท่านไม่มีสิทธิ์จะบอก ป้าน้อยก็มองไปมองมาตามทัศนะของคนผู้ใหญ่ สนใจมากๆจะรู้สึกว่าพิถีพิถัน มองไปมองมาเห็นภาพจมูกโด่งกลมหนึ่ง ปรากฏเป็นภาพขึ้นมา เธอก็ถามมาพระท่านบอกว่าพวกที่ทำนี่เป็นฝรั่งใช่ไหม ท่านก็บอกว่าที่นี่เขาไม่มีฝรั่ง แต่ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ของชาวโลก ที่เขาทำได้ เขามีความเก่งกาจมากว่าน้อยสลำพันในใจ ว่านักวิทยาศาสตร์นี้เขาเป็นช่างประดิษฐ์ คิดค้นต่างๆสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปก็เป็นไปได้ อย่างโลกพระจันทร์กับชมโลกชมพูไกลกันแสนไกล ชาวโลกชมพูก็มาได้แต่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างคนอยู่ต้นทางก็เห็นหมดคนทั่วโลกก็เห็นหมด เป็นความว่าถ้าใครดูโทรทัศน์ต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างรู้ได้ยินเสียงก็พูดกัน เป็นความมหัศจรรย์ของมันสมองยากนักจนต้องถือว่าเป็นคนมีบุญ เธอก็หันเข้าไปปรึกษากับจุไลว่าหลานคิดไหม ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามาจากไหน จุไลก็บอกว่านักวิทยาศาสตร์เป็นคนช่างคิดเป็นคนช่างประดิษฐ์ ถ้าชาติชาติก่อนจริงๆน่าจะมาจากชั้นนิมมานรดี เพราะว่าเทวดาชั้นนิมมารดีเนี่ยเป็นนักเป็นนักนิรมิต ถ้าเทวดาชั้นประนิมต้องการอะไร เทวดาชั้นนิมมารดีก็ได้นิรมิตให้หมด การนิรมิตหรือประดิษฐ์คือคิดค้นมันก็มีสภาพเหมือนกัน ถ้าเป็นคนต้องคิดต้องทำถ้าเป็นบรรดาก็เทวดาก็นึกเอาเฉยๆ เพราะเทวดาไม่มีธาตุสี่ แต่มนุษย์เรามีธาตุสี่ก็ทำจับของที่เป็นส่วนหนึ่งของธาตุสี่มาปรับปรุงได้ พระท่านก็หันมายิ้ม ท่านบอกการตัดสินใจอย่างนั้นดี เพราะความเป็นจริงนักวิทยาศาสตร์จริงๆมาจากชั้นนิมมารดีเกือบทั้งหมด แต่ก็ไม่ใช่หมายว่าทั้งหมดเสียจริงๆป้าน้อยก็กราบทูลถามท่านว่าที่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด ที่ไปจากชั้นมันนิมมารดีเนี่ยเขาทำอะไร ท่านบอกว่าถ้าไปจากเทวดาชั้นนี้นะจะคิดเฉพาะด้านสันติอย่างเดียว อย่างการมาเที่ยวโลกพระจันทร์เที่ยวโลกพระอังคารเที่ยวโลกพระพุธพระศุกร์เที่ยวไหนก็ตาม หรือเที่ยวโลกเกิดไปวันนักคิดเพื่อเที่ยวนี่เป็นชั้นมาจากชั้นนิมมารดี แต่พวกคนคิดเอาเออคนคิดอาวุธนี่ ไม่ใช่มาจากชั้นนิมมารดี ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า อาวุธเป็นเครื่องทำลายประหารชีวิต คิดจะสร้างบาป อันนี้ก็มาจากชั้นอื่น แต่ถามว่าฉันเองสามารถทำได้หรือก็ท่านเลยบอกว่าเขาสามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าถามก็ ป้าน้อยก็กลับเรียนถามได้บอกว่าเพราะอะไร ในเมื่อมาก่อนนี้เขาเป็นเทวดาแล้ว ก็มาเกิดเป็นคนน่าจะสร้างความดีสร้างบารมีต่อ ทำไมต้องมาสร้างอาวุธเข่นฆ่ากัน ท่านก็ตอบว่ามีเยอะไป คนที่ไปจากชั้นดีมีบารมีมากพอเกิดเป็นมนุษย์ก็ลืมความดี ลืมความดีลืมบุญกุศลที่ตนทำเพราะระลึกชาติไม่ได้ ขาดการศึกษาด้านนี้โดยเฉพาะ แต่ว่าวิชาการด้านอื่นเขาดีเขาก็ทำคิดจะฆ่าคนนั้นคิดจะฆ่าประเทศนี้คิดจะฆ่าเหล่าทหารเหล่านั้น ก็รวมความว่าการเห็นผิดการเข้าใจผิดเพราะมิจฉาทิฏฐิคือบาปเข้าสนองใจเป็นของมีจริง แต่ก็เลยบอกว่าการคุยกันเรื่องนี้ก็ดีแต่ว่ามันก็ไม่ดีเราจะช้าเกินไป เราตรวจดูกันต่อไปในในวัตถุคือสถานีนี้จะเห็นว่า มีปุ่มปุ่มหนึ่ง จะสามารถเปล่งแสงออกไปได้คือรังสีต่างๆ ป้าน้อยก็ถามว่ารังสีต่างๆนะ เขาใช้อะไร ท่านบอกว่าถ้าปุ่มนี้นะ เมื่ออาวุธข้าศึกเข้ามาในข่ายที่เขาต้องการจะป้องกัน เมื่อกดปุ่มนี้ลงไปรังสีจะพุ่งไปที่อาวุธนั้นอาวุธจะเบนทิศทาง เขาจะเบนไปไกลแสงไกลยังไงก็ตามให้เบนกลับหลังหันกลับที่เดิมก็ยังได้ นั่นหมายความอาวุธนั้นจะไปทำลายเจ้าของเอง และปุ่มที่สอง ปุ่มนี้เขาจะยับยั้งอานุภาพของอาวุธ สมมติว่าถ้ายิงจรวดมา กระทบรังสีนี้เข้าจรวดมันจะด้าน ถ้าไปตกปุ๊บที่ใดที่หนึ่งก็ตามจะด้านเฉยๆ ไม่มีการระเบิด แต่ต้องการให้ไปตกที่ไหนก็ใช้รังสีจุดเดิมสั่งเบนทิศทาง แต่ว่าสำหรับปุ่มที่สามเมื่ออาวุธยิงเข้ามา เขากดรังสีนี้ปรากฏขึ้นอาวุธนั้นจะทำลายคือแตกในอากาศ ป้าน้อยก็ถามว่าสำหรับ สถานีนี้จะสั่งการให้อาวุธไปลงที่ไหนนั้นได้ไหมท่านบอกได้เลย สมมติว่าถ้าเขาเองเขายิงจรวด จะไปที่ใดที่หนึ่งก็ตามบังเอิญจรวดของเขาก็ดูตามภาพในจอ จะลงผิดที่ผิดทางที่เขาต้องการเขาจะกดปุ่มเบนจรวดนั้นให้ลงเฉพาะจุดที่เขาต้องการได้ทันที ก็รวมความว่า สถานีนี้เป็นสถานีที่มีอานุภาพมากกว่าสถานีก่อน ป้าน้อยก็กราบทูลถามว่า แล้วสถานีนี้ ฐานที่ตั้งคือคนสั่งการอยู่ที่ไหน ท่านบอกจะถามท่านเลยเป็นกฎของกรรม ท่านก็หันมาถามจุไลว่าหลานรัก อยากจะเที่ยวต่อไปไหม จุไลก็กราบเรียนบอกว่าอยากจะเที่ยวต่อไปเจ้าค่ะ ท่านบอกว่าจะให้ดูอีกสถานีหนึ่ง เป็นสถานีเล็กๆ ท่านก็พาไปแล้วเข้าไปถึงนั้นเป็นสถานีย่อมๆอาคารกว้างจริงๆประมาณ สี่คูณสี่ คือกว้างสี่เมตรแล้วก็ยาวสี่เมตรเป็นสี่เหลี่ยม สูงประมาณเจ็ดศอกไม่โตเลย เจ็ดศอกก็สามเมตรครึ่งต่ำๆคล้ายๆแต่ลักษณะคล้ายๆกับสถานีที่สอง มีอะไรคล้ายคลึงกันมาก ท่านก็บอกว่าดูที่จอให้ดีสิ พอมองที่จอแล้วสถานีนี้มองเฉพาะเอเชียอย่างเดียว ถ้าจะเบนทิศทางไปทางยุโรปและอเมริกาจะจางมากดูไม่ถนัด ดูได้เหมือนกันแต่ไม่ถนัดรู้สึกจางจางมาก ก็รวมความว่า เมื่อ จุไลก็กราบเรียนถามว่าหลวงปู่เจ้าคะ อยากจะทราบว่าสถานีนี้ใครสร้าง ท่านก็เลยบอกให้ถามป้าน้อยเขาสิป้าน้อยเขาคนชอบดู ป้าน้อยคนชอบไปสดป้าน้อยก็นั่งนั่งมองดูสถานีสักครึ่งครึ่งนาที ก็ตอบบอกว่าว่าเอสถานีนี้จมูกไม่โด่งนะ จมูกแฟบๆใส่เสื้อคอตั้ง ก็ลงความนักวิทยาศาสตร์ที่ทำเนี่ยเป็นคนจมูกต่ำๆและก็ใส่เสื้อคอตั้ง จุไลที่ก็มองมั่งจุไลบอกเอ๊ะนี่มีขาดโถยด้วยนะคะ นอกนอกจากจะมีเสื้อคอตั้งจมูกไม่โด่งแล้วมีขากถุยนี่ก็มีอย่างนี้ด้วย พระท่านก็ยิ้มแต่บอกเออดีมาก ใช้กำลังใจได้ดีแต่ก็อย่าอย่ารู้ละเอียดเลยนะ เอาแค่นั้นก็แล้วกัน ก็รวมความว่าสามสถานีไม่รู้ใครเป็นใครกันแน่ พระท่านก็บอกว่าเท่าที่พามาดูเนี่ย เพราะการมาครั้งแรกมันไม่มี เวลานี้สถานีทั้งสามนี่เกิดขึ้นมาใหม่ จึงมาให้ดูจะได้ทราบว่าเวลานี้คนเรามีปัญญาสามารถดีมาก เมื่อเก่งกาจขึ้นมามาก สามารถจะทำอะไรก็ได้กันอยู่กันคนละโลกมองกันเมื่อไรก็ได้รู้สภาพความเป็นมา ถ้าไม่มีภาพอะไรที่ต้องการสามารถจะบันทึกภาพไว้ได้ แต่บอกเท่าที่ดูนี่ไม่มีความหมายอย่างอื่นให้ดูเฉยๆ และไม่ต้องการให้รู้อะไรแต่สิ่งที่มีประโยชน์ยิ่งกว่านั้นมีอยู่ นั่นคือท่านพาไปอีกจุดหนึ่งไกลจากที่นั้นพอควร ถ้าจะเทียบกับ เมืองมนุษย์เราแล้วก็จะใช้เวลา ระยะยาวทางไกลประมาณห้าสิบกิโลเมตร ขณะที่ลอยเคว้งคว้างเป็นอากาศต่ำๆมองเห็นทรายเบื้องหน้าขาวพรึบ แต่ไม่ใช่ขาวเป็นสีเงินเฉย มีแพรวพราวเป็นระยับจับแสงคล้ายๆกับแสงต้องแสงอาทิตย์แล้วมีประกายขึ้นมาสวยมาก พระท่านก็พาลงที่นั่น ท่านบอกแล้วถ้าลักษณะทรายแบบนี้นะมีที่ไหน ที่นั่นมีทองคำ และเป็นทองคำที่มีกำลังหนาแน่นมาก เป็นทองคำที่ขุดไม่ลึกเพียงแค่เอามือกดกวาดทรายออกก็ถึงทองคำ แต่ไม่ใช่ทองคำแท่งเป็นแร่ทองคำ และไม่ใช่แร่ถลุงนะเป็นทองคำแท้ เม็ดเล็กๆท่านบอกว่าพิสูจน์ดูก็ได้ แต่สองคนทั้งป้าทั้งหลานก็นั่งลง เอามือกวาดกวาดทรายกวาดลึกลงไปประมาณสักครึ่งฟุต ก็ปรากฏว่าเห็นเม็ดทองเหลืองอร่ามเป็นทองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็ตะลึงพระท่านบอกว่าดูได้นะ แต่ว่าจะหยิบออกไป ป้าน้อยก็กราบเรียนถามว่าเขามีเจ้าของหรือ ท่านก็ตอบว่าเธอไม่ได้นำขันธ์ห้ามา แบกไปไม่ไหวหรอก ที่มาที่นี่ก็อยากจะบอกให้ทราบว่าทองจุดเนี้ย เป็นสายเดียวกับทองที่เชียงรายและลำปาง น้องจุไลก็ถามมันว่ามันคนละโลกนี่เจ้าค่ะ เชียงรายและลำปางเนี่ยเป็นลูกของโลกชมพู แต่ว่าสถานที่นี้ เป็นโลกพระจันทร์ ท่านก็หันมาถามว่านักวิทยาศาสตร์เขาบอกแล้วใช่ไหม ว่าในอากาศมีกระแสไฟฟ้าเดินเป็นปกติ ทุกคนก็งง ในเมื่อในที่สุดท่านก็บอกว่าเอาเวลาเขาจวนจะเลิกกันแล้ว การเจริญกรรมฐานในวิหารร้อยเม็ดวิหารแก้วน่ะเขาจะเลิกกันแล้ว ประเดี๋ยวเขาจะคอย ในเมื่อเขาเลิกกันก็เห็นคนสักคนนั่งเฉยๆดีไม่ดีเขาคิดว่าตาย เขาจะนำไปไปฝังที่ลำบากเปล่าท่านก็พากลับ แต่ว่าก่อนที่จะกลับ ก็แวะไปที่เชียงรายกับที่ลำปาง ท่านบอกว่าจุดนี้เป็นทองเฉพาะที่เชียงราย จุดนี้เนี่ยมีทองคำนะ แต่กระแสจุดใหญ่ๆเขาต้องคำยังไม่มีใครทราบ แล้วสายเดินของทองคำสายเดินเดินสายมาตามทางนี้ ยิ่งไกลออกไปยิ่งมีความจางสูง เวลานี้ไกลจากสายที่ไกลออกไปมีความจางสูงแล้วก็มีกระแสข้างๆได้ระหว่างมานานแล้วประมาณสักสามสิบปี สามสิบปีเศษผ่านมานี้ชาวเขาเขาขุดได้กันทุกวัน เว้ยขอโทษเรียกว่าชาวเขาก็แล้วกัน ชาวเขาก็ขุดได้กันทุกวันเวลานี้เขายังขุดกันอยู่ แต่ว่าความจริงที่เขาขุดจริงยังไม่ถูกสาย ถ้าสายจริงๆต้องดูว่าเขาลูกนี้ มีลักษณะแบบนี้ จุดสีขาวอยู่ตรงนี้ โขดหินนี่อยู่ตรงนี้ลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้ ข้างซ้ายของเขาข้างขวาของเขาเป็นอย่างนี้ ถ้าหากเดินตามสายนี้ยืนจากเขาลูกนี้ออกไปหันหน้าไปทางทิศใต้ ขุดตามทางสายนั้นเขาจะเจอแหล่งทองคำที่มีความสำคัญมาก แต่ถ้าว่า เราเป็นนักบุญ ก็ไม่ควรที่จะเข้ามายุ่งกับทองคำประเภทนี้ ก็เป็นหน้าที่ของนักธรณีวิทยา ของกรมทรัพยากรเรื่องอะไรก็ไม่ทราบ คือว่าทางราชการเขารู้ไม่ใช่ไม่รู้แต่วาระมันยังไม่ถึง คือว่ายังไม่มีคนมามาทำสัมปทานละมั้ง นั่นเป็นหน้าที่ของบ้านเมืองเรื่องเราไม่เกี่ยว เวลานี้ประเดี๋ยวเดียวก็หมดเวลาขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้อ่านทุกท่านสวัสดี